ฉันเห็นแววตาแห่งความหวัง ฉันเห็นพลังของคนสู้ ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อย ฉันขอเป็นลมใต้ปีก เป็นกำลังใจ เมืองน้อยอันบอบบาง เรือนร่างอันโอนอ่อนอ่อนไหว
ระหว่างทางเราได้ แวะชมวิวครับ เขาครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวยขนาดไหน
กลางคืนอันรื่นรม
จุดนี้จะอยู่ในเขตของจังหวัดชัยภูมิ
ใจกลางผู้คนแสงไฟ กับใจที่แรมร้อน
มาครับ ทานข้าวกัน ลาบส้มตำ
เธอเป็นดอกไม้ของคนเดินทาง ได้พบได้เจอความงามก็เก็บไว้ เป็นความทรงจำเป็นแรงบันดาลใจ
เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนกันนะคะ
คู่ใจของคนใกล้หมดไฟ
Wow.
เห็นไหมแววตาแห่งความรัก เห็นไหมดวงตาแห่งความรู้สึก ดี ชีวิตมันยังอีกไกล ปลายทางของใครก็ต่างกัน ราตรีนี้ยังอีกยาว เวลาของเรา ช่างแสนสั้น ความเหงาคืบคลานเข้ามา เมื่อถึงเวลา ต้องจากกัน สาวน้อย แล้วพบกัน
Wow.
ในโลกแห่งามฝัน เธอเป็นดอกไม้ของคนเดินทาง ได้พบได้เจอความงามก็เก็บไว้ เป็นความทรงจำเป็นแรงบันดาลใจ ให้ใจของคนใกล้หมดไฟ
ครับวันนี้หมวดสายชีวิตพามาเที่ยว
เห็นไหมแววตาแห่งความรัก
คาเฟ่คาเฟ่หนึ่งในกลาง เขาค้อนะครับ
เห็นไหมดวงตาแห่งความรัก
ข้างบนนี้ก็จะเป็น ที่ดื่มกาแฟ
ชีวิตนั้นยังอีกไกล ปลายทางของใครก็ต่าง แตกต่างกัน ราตรีนี้ยังอีกยาว เวลาของเราช่างแสนสั้น
Wow.
ความเหงาคืบคลานเข้ามา เมื่อถึงเวลาต้องจากกัน สาวน้อย แล้วพบกัน ในโลกแห่งความฝัน ฉันรักเธอ เจ้าดอกไม้ ของคนเดินทาง ฉันรักเธอ เจ้าดอกไม้ ของคนเดินทาง
ในคืนที่สองนี้ที่เราพักที่ ฟ้าใสหมอกสวยนะครับ ก็มีเพื่อนปุ้ยครับเพื่อนปุ้ยพลา NCO 19ครับมาเยี่ยมเยียนแล้วก็ซื้ออาหารการกินมาดูแลเราอย่างดีครับ ขอบคุณเพื่อนปุ้ยด้วยครับ อาหารที่เอามาคืออาหารบ้านเราอร่อยมากเลย ทั้งข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างโอเคมากเลยครับเพื่อนปุ้ยรุ่งเช้ามาแล้วก็เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านครับระหว่างทางแล้วก็แวะตัวอำเภอเขาค้อก็จะมีจุดชมวิวแล้วก็จุดถ่ายภาพในตัวอำเภอเขาค้อในส่วนตัวเรานะครับ การเดินทางครั้งนี้คือค่าใช้จ่ายก็ไม่เกิน2,000 บาทนะครับ ส่วนที่ที่พักก็คือมีพี่สาวสายเปย์ครับเป็นคนที่จ่ายให้ทั้งสองที่ครับที่แรกคือ4,500ที่สองคือ7,000ครับบันทึกการเดินทางครั้งนี้ก็คือ3 วัน 2 คืนครับ โคราช เขาค้อก็ เป็นทริปที่สวยงามมาก
เพื่อนๆไปไหนบ้าง
ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ บ๊ายบาย